เอาสากลเอา ไปดิเอาโอ้ยโอ้จะชนะอยู่แล้ว
อ้าว เป็นไง สรุปสรุปว่าไง
นางใจเย็นน้องไม่ต้องรีบ สวยค่อยอ้อม
อย่าไปชนมันลูกฟุตบอลเนี่ยนะไปเป็นอะไรกับลูกฟุตบอลเนี่ยเออคู่ต่อสู้มึงก็ยังเลี้ยงไปชนขามัน
เปิดไปก่อนเลย
เออ โอ้ปวดหัวแทนเนี่ย
ถือก่อนเอง
เอออันนั้นมันคู่ต่อสู้มึงไปเลี้ยงชนมันทำไม เออ โอ้ย ตายละเลี้ยงห่างๆตีนมันดิ
อ่านบทโอ้ย
เห็นไหม เอาแค่เนี้ย มึงเลี้ยงหลบแค่กลวยคู่ต่อสู้เนี่ย แค่ลูกฟุตบอลก็ยังเลี้ยงหลบไม่ได้ ขนาดการสื่อสารแค่นี้พี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เออ ระวังล้ม ระวังล้มอาจารย์